เห็นหน้าพี่ชัดปะแบบสว่างปะ
อันไหน อันนี้เหรอ ชัดอยู่แต่ไม่สว่าง
มืดไปเลยเหรอ
ดูเลยมันไม่มันไม่ได้สว่าง จ้า
แป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะลูกเพจตอนนี้เช็คเสียงกันก่อนเนาะได้ยินชัดไหมคะ สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะเดี๋ยวเช็คเสียงกันก่อน สวัสดีค่ะลูกเพจโอเคเสียงชัดแล้วเนาะสวัสดีค่ะตอนนี้อีจันก็อยู่กับคุณแม่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรี มาตามคดีเกาะติดคดีที่พี่เลี้ยงหรือว่าพี่สะใภ้เรียกว่าป้าสะใภ้ได้ไหมป้าสะใภ้เนี่ย เป็นพี่เลี้ยงของน้องที่เสียชีวิตไปอายุสองขวบนะคะซึ่งเขาได้มีการฝังอำพรางน้องอยู่ตรงบริเวณแถวบ้านตอนนี้เนี่ยเรานั่งอยู่กับคุณแม่นะคะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่กันฟังถึง ความรู้สึกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่ เดี๋ยวตอนนี้ให้แม่แม่เล่าให้ฟังหน่อยสิว่า เรื่องราวเริ่มต้นเนี่ยมัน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 เกิดขึ้นได้ยังไงเรารู้จักกับเขามาตั้งแต่ตอนไหนคะ
อ๋อ รู้จักกับพี่สะใภ้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะ
สมัยเรียน
มาอยู่กับพี่ชาย อ่า แล้วคราวนี้เราไปทำงาน เรียนจบเสร็จ แล้วเราก็ไปทำงานที่กรุงเทพ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีเนาะ มีน้อง
ลูกคนแรก
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็มาให้เขาเลี้ยงตอนประมาณ ฝนตกแล้ว ก็มาเลี้ยงตอนประมาณ สาม เดือน
สามเดือน
ค่ะ ก็ไป ๆ มา ๆ กัน อย่างเงี้ย พอมามีลูกคนที่ สอง
ลูกคนแรกนี่คือ กับสามี
ค่ะ
อีกคนนึงใช่ไหมคะแต่ว่าเลิกลากันไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีลูกคนที่สอง
แล้วก็เอามาให้เขาเลี้ยง ต ตอนนั้นได้เลิกกับแฟนค่ะ พ่อของลูกนั่นแหละ แล้วก็เอามาให้เขาเลี้ยงได้ เจ็ด เดือน ก็โควิด หนูก็เลยไม่ได้มาหาลูก วันเกิดก็ไม่ได้มา
หมายถึงว่าทีนี้ลูกสองคนเนี่ยก็อยู่กับพี่เลี้ยง
ค่ะ
ใช่ไหมอยู่กับป้าสะใภ้ทีนี้เราอยากทราบว่าป้าสะใภ้เนี่ยเขามาดูแลลูกเราได้ยังไงคะ
เขาอยากดูแลอะ เขาบอกว่าเขาอยากใช่
เขาเป็นคนบอกเองเหรอ
เพราะรอบแรกเรามีปัญหากันกับตั้งแต่เรื่องโมเดลแล้ว ลูกสาวคนโตอะ แล้วคราวนี้เขาบอกว่า เออ รอบ สอง นี้เขาบอกว่า เอามาให้พี่เลี้ยงก็ได้ นี่ก็เลยย้ำว่า ห้ามมีอะไรแบบเดิมๆอะไรอีกนะที่ที่เราที่มีปัญหากันอะอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากับเขาเหรอคะ
นานมากแล้วค่ะตั้งแต่ลูกคนแรกอะ
ตั้งแต่ลูกคนแรกปัญหาที่ว่านี่คือ
คือแย่งคือไม่อยากเอาลูกไป
แต่เขาอยากที่จะเลี้ยงให้
ใช่
อ่ะ
หนูจะเอาลูกไปเลี้ยงคือ
อืม
แต่เขาไม่ยอม เขาอยากจะเอาลูกไปอยู่อย่างเงี้ยก็มีปัญหากัน
ตอนนั้นได้ได้ถามเขาไหมว่าสาเหตุที่เขาอยากจะเลี้ยงลูกให้เราเนี่ยทำไมถึงอยากจะเลี้ยงให้
เขารักมั้งคะ
รักอยากจะเลี้ยง
รักอ่า
อ๋อทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าลูกทั้งสองคนเนี่ยเขาก็รับเลี้ยงให้
ค่ะ
ตอนนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ตอนไหน กี่ปีมาแล้ว
หมดคนโตก็ประมาณสี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปี
สี่ขวบแล้ว
ตั้งแต่ที่เลี้ยงมาสี่ปีเนี่ยเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลย เขาแบบดูแลดีตลอด
ดีค่ะ
เรามีการให้ค่าใช้จ่ายเขาไหม
ให้ค่ะ
ให้เป็นรายเดือนเหรอคะเดือนละเท่าไหร่
รายเดือนค่ะ สี่พันเพราะ ตอนนี้หนูตกงานไง
อือฮึ
ปกติก็ให้เขาแปดพัน ต่อเดือนแล้วก็พ่อตาเขาเนี่ยตาเด็กๆเนี่ยโอนมาให้อีกสองพัน
อือฮึ
อะไรเงี้ยค่านมช่วยกันเงี้ย แต่ตอนนี้หนูก็บอกกับเขาว่าเนี่ยพี่เจี๊ยบโควิดนะ บอกกับพี่สะใภ้ว่าโควิดนะช่วยช่วยหน่อยหนูได้แค่สี่พัน
อือฮึ
อะไรเงี้ยงานหนูก็ไม่มี ค่ะ
เขาก็โอเคใช่ไหมที่จะให้ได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 ้สี่พัน
ค่ะ เขาโอเคเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็โอเคเขาบอกอย่างงี้ อ่า
อ๋อแล้วแล้วทีนี้ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ทำอาชีพอะไรเลย
ไม่ได้ทำค่ะ
ใช่ไหมก็แค่คือเลี้ยงลูกเราอย่างเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่ง ตัวตัวตัวทีนี้ พอเขาเลี้ยงมาปุ๊บ ถึงช่วงโควิดกี่เดือนแล้วที่เราไม่ได้เจอลูกสองเดือนแล้วเราติดต่อผ่านลูกเรายังไง
สองค่ะสอง โทรธรรมดาค่ะไม่มีกล้องเขาไม่โหลดกล้องเขาไม่โหลดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่ให้เห็นลูก
โทรเบอร์ ไม่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้น
ถ้าเขาจะโหลดก็โหลดได้แต่มันไม่โหลด
แต่เราติดต่อผ่านโทรศัพท์ของคนชื่อเจี๊ยบใช่ไหมคะเราก็โทรคุยทุกวันไหม
ค่ะ ก็ก็โทรทุกวันเช้าเย็นเลยค่ะ
เช้าเย็นต้องได้คุยทีเนี้ยมันมีพิรุธตรงไหนมันเริ่มแบบ ติดต่อลูกไม่ได้เหรอ
ตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ตอนนั้นหนูไม่รู้แล้วมีหลานชายลูกชายเขานั่นแหละลูกชายพี่สะใภ้โทรไปว่าอา แม่โทรหาบ้างไหมบ้านล็อกอะไรเนี่ยหนูโทรไม่ติดเนี่ยเขาไปเข้าไปดูในบ้าน แล้วบ้านมันล็อก ประตูหน้าต่างอะไรเงี้ยเขาเข้าไปหน้าต่างว่าเด็กๆไม่อยู่แล้วแต่วันที่สิบหก สิบห้าสิบหกคุยกับเราปกตินะ อืม
เราก็ยังติดต่อกับลูกได้
แต่เราไม่ได้คุยกับคนเล็ก
วันที่สิบห้ายังคุยกับลูกสาวคนโตอยู่
ค่ะ สิบห้าคนคนเล็กด้วยคนเล็กตอนเช้าวันที่สิบห้า เด็กเสียตอนสิบห้าตอนเย็น
อันนี้คือเขาบอกแล้วว่าเด็กเสียตอนสิบห้าตอนเย็น
ก็เขาบอกว่าจมน้ำ ตอนเย็นประมาณทุ่ม
เดี๋ยวนะ ย้อนกลับไปสิบห้าก่อนสิบห้าตอนเช้ายังติดต่อลูกทั้งสองคนได้อยู่ ถูกไหมคะ
ค่ะตอนเช้าใช่
ทีนี้มันวันที่สิบหกติดต่อไม่ได้
ค่ะ
เราได้โทรถามเขาไหมคะ
สิบหกติดต่อได้แต่ไม่ได้คุยกับคนเล็กได้คุยแต่กับคนโตว่า เขาบอกว่า แม่น้องนาเดียนอนอยู่ตรงเนี้ยหลับอยู่ตรงเนี้ยเขาพูดอย่างนี้แค่นี้ค่ะ แล้วเขาก็ปิดเครื่องหายไปเลย
หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลย
แต่เขาโทรมาหาพี่ตีไง ที่เป็นหมอดูอะค่ะ ว่าเด็กจมน้ำ อะไรเงี้ยนี่ก็เขาก็บอกว่าจมที่ไหนเขาบอกจมที่บ้านพี่ตีช่วยสวดให้หน่อยเพราะเขาเป็นหมอดู อ่าสวดหน่อยแล้วคราวนี้เขาก็ ปั๊มหัวใจ เขาบอกไปปั๊มที่ไหนอะไรเงี้ยโรงพยาบาลโพธาราม
คนชื่อเจี๊ยบเป็นคนพูด
เป็นคนพูดเป็นคนโทรหาคนชื่อตีอะค่ะ
อือหือ
ตอนนี้เด็กฟื้นแล้วเขาก็พูดอีกเด็กฟื้นแล้ว สักพักเขาปิดเครื่องไป พี่ตีก็โทรหาก็ไม่ติด
ก็ไม่มีใครติดต่อได้เลย
ค่ะ
จนกระทั่ง
เนี่ยทุกวันเนี้ย
ตอนตอนนี้แม่ก็ยังไม่ได้คุยกับคนชื่อเจี๊ยบเลย
แต่เขาตั้งแต่เจอศพเขาโทรกลับมาแล้วแต่นี่ไม่คุย นี่ยังไม่พร้อม
เขาโทรกลับมาแต่ว่าเรายังไม่พร้อมที่จะคุยกับเขา
ค่ะแต่ตอนเช้าเขาโทรมามอบตัวไง ตอนเช้าโทรมาบอกว่า ว่าลูกสาวเสีย
ตอนนั้นเราโกรธใช่ไหม
โกรธมาก ทำไมไม่พาไปหาหมอ ถ้าจมน้ำ เขาบอกเขากลัว อะไรอืม ตายมากี่วันแล้วบอกว่าห้าวันแล้วจนถึงวันนี้เจ็ดวันแล้ว
ทำไมถึงไม่โทรหาเรา
ใช่ แล้วทำไมทำศพลูกขนาดนั้นน่ะ
อือหือ
เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์ศพอีกค่ะ
อือหือ คือเรารู้จักเขามานานมากๆ
นานค่ะไว้ใจเราไว้ใจ
เชื่อใจเขามากไหม
ใช่ก็เห็นเป็นเป็นครอบครัวเห็นเป็นครอบครัวเป็นเออก็เหมือนพี่สาวเราเขาก็รักเราเมื่อก่อนนะ
โทษนะคะ
ค่ะ
เห็นว่าเขาเลิกกับพี่ชายเราแล้ว แต่ทำไมเขายังถึงรับเลี้ยงลูกๆของเราอยู่
ใช่ ก็เขายังติดต่อพี่ชายอยู่ก็ไปไปมามาอะไรเงี้ย
อือหือ
แต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเพราะเขาหย่ากันแล้วพี่ชายก็ไปมีแฟนใหม่ อยู่บ้านแฟน
แต่พี่ชายก็ยังติดต่อ คนชื่อเจี๊ยบอยู่
ค่ะ ตอนนั้นน่ะเขาก็คงเครียดๆเขาแหละอะไรประมาณนี้
โกรธไหมคะ
ถามว่าโกรธไหมก็โกรธนะ
ถ้าสมมติว่าวันนี้ได้เจอหน้าเขาอยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
นั่นแหละทำไมไม่พาไปหาหมอทำไมต้องทำให้ถึงกับตาย แบบเนี้ยแล้วก็ไปฝังแบบเนี้ยมันเหมือนแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ สงสารลูก
โอเคปิดไลฟ์ให้หน่อยฝนตกเดี๋ยวเราย้ายที่กัน เออเดี๋ยวแป๊บนึง แม่แม่เดี๋ยวแม่จะไปขึ้นขึ้นไปไอ้นี่ต่อใช่ไหมลงบันทึกต่อโอเคสักครู่นะคะลูกเพจ ดูถอดให้แม่เลยก็ได้ ได้ค่ะ สักครู่นะคะลูกเพจตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวเราย้ายที่กันแป๊บหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวให้แม่ไปลงบันทึกประจำวันไปคุยกับพี่ๆตำรวจต่ออีกก่อนนะคะ ได้คุยกับแม่สักนิดนึงแล้วแหละเดี๋ยวเราย้ายที่กันก่อนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกเริ่มตกหนักแล้ว
ตรงเนี้ยไม่น่าเปียก
โอเค เดี๋ยวริวเดี๋ยวพี่รอทางนู้นนะ สวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะเดี๋ยวเราขอหลบฝนก่อนเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่สภ.โพธารามค่ะมาตามคดีที่พี่เลี้ยงหรือว่าป้าสะใภ้เนี่ยเขาฝังอำพรางเด็กอายุสองขวบนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ได้คุยได้คุยกับแม่ไปแล้ว คือเรื่องเรื่องราวนี้เนี่ย ก็เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะที่มีคุณพ่อกับคุณแม่คู่หนึ่งเนี่ยเขาติดประกาศตามหาลูกแล้วก็โพสต์ผ่านทาง Facebook อะนะคะตามหาลูกบอกว่าลูกหายคือลูกเนี่ยสองคนเป็นผู้หญิงหมดเลยอายุสี่ขวบกับสองขวบนะคะริวถือโทรศัพท์ให้พี่ คือหลังจากที่โพสต์ประกาศตามหาไปเนี่ยทางคุณแม่เนี่ยเขาก็ได้ให้ข้อมูลบอกว่ามีพี่เลี้ยงเนี่ยคอยเลี้ยงอยู่อยู่ที่ อำเภอโพธารามนะคะจังหวัดราชบุรี คือหลังจากที่มีการโพสต์ประกาศตามหาไปเนี่ยคือทางเพจอีจันก็โพสต์นะคะมีโพสต์ประกาศตามหาไปลูกเพจก็ช่วยกันแชร์เยอะมากๆไม่นานก็ ทางเราเองเนี่ยก็ได้รับรายงานนะคะจากทางมูลนิธิปวีนา บอกว่า ตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ย เขาได้มีการควบคุมตัวพี่เลี้ยงไว้แล้วแล้วคือพี่เลี้ยงเนี่ยเอา เอาลูกสาว ของเขาไปอายุคนอายุสี่ขวบเนี่ยไปด้วย แล้วเขาก็รับสารภาพนะคะว่าน้องอายุสองขวบที่เขาเลี้ยงมาเนี่ย ได้มีการฝังอำพรางอยู่ที่บริเวณใกล้ๆบ้านนะคะ คือเรื่องราวเนี่ยเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับคุณแม่คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้จักกับคนชื่อเจี๊ยบเนี่ยคนชื่อเจี๊ยบคือเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยรู้จักกับคนชื่อเจี๊ยบมานานมากตั้งแต่แม่เนี่ยเรียนอยู่อ่า มัธยม และทีนี้ตัวแม่เนี่ยเองก็ก็มีลูกสาวลูกสาวคนแรกนะคะ แล้วก็พอมีลูกสาวคนที่สองลูกทั้งสองคนเนี่ย คนพี่เลี้ยงเนี่ยก็ขอมาเลี้ยง ขอไปเลี้ยงเองเพราะว่ารักแล้วก็เอ็นดูลูกพี่เลี้ยงที่ว่าเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นป้าสะใภ้ณตอนนั้นซึ่งตอนนี้ก็เป็นอดีตไปแล้วเพราะว่าเขาเลิกกับพี่ชายของแม่ไปแล้วนะคะซึ่งเขาก็รับเลี้ยงมาตลอดจนกระทั่งวันที่สิบห้ามิถุนายนซึ่งตัวแม่เองเขาก็อยู่ที่กรุงเทพไม่ได้กลับมาหาลูกได้ไม่ได้กลับมาหาลูกสองเดือนแล้วเขาก็ติดต่อผ่านทางพี่เลี้ยง คุยโทรศัพท์ตลอดแต่ไม่ได้มีการวิดีโอคอลใดๆทั้งสิ้นนะคะแม่บอกว่าพี่เลี้ยงเขาไม่มีไลน์อะไรเลยเลยไม่ได้เจอหน้าลูกมาสองเดือนแล้วจนกระทั่งวันที่สิบห้าเนี่ยสิบห้าตอนเช้ายังติดต่อลูกได้อยู่ทั้งสองคนเลยแล้วก็ วันที่สิบหก ติดต่อไม่ได้แล้วทั้งพี่เลี้ยงแล้วก็ลูกตอนนั้นแม่ ทรมานใจมากไม่รู้จะทำยังไงลูกเป็นตายร้ายดียังไงไม่รู้ก็เลย เดินทางมาจากกรุงเทพมาที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี มาติดประกาศตามหาลูก จะมาแจ้งความบอกว่าลูกหายโทรหาพี่เลี้ยงโทรหาก็ไม่ติด จนกระทั่งวันที่สิบหกช่วงเย็นๆเนี่ยพี่เลี้ยงก็ เขาก็ได้มีการติดต่อมาแต่ว่าก็ไม่ได้ บอกว่าลูก อยู่ที่ไหนทำอะไรบอกแค่ว่าลูกปลอดภัยสบายดีแล้วก็เมื่อเช้าล่าสุดนะคะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะของบิ๊กซีราชบุรีเนี่ย จับภาพพี่จิจับภาพเจี๊ยบนะคะพี่เลี้ยงเนี่ยแล้วก็เด็กอายุสิบสองปีซึ่งเป็นลูกสาวของคนชื่อเจี๊ยบนะคะพี่เลี้ยงแล้วก็เด็กอายุสี่ขวบ ได้ที่จับภาพได้ที่บิ๊กซีราชบุรีนะคะแต่ว่าไม่พบเด็กหญิงสองขวบซึ่งตำรวจเนี่ยก็ได้ทำการแกะรอยจนพี่เลี้ยงเนี่ยกระทั่งเมื่อเวลาเก้าโมงเช้าของวันนี้ตำรวจสามารถติดตามตัวพี่เลี้ยงได้เธอหลบหนีไปอยู่ที่อำเภอบึงสามพันนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งตอนนี้เขาก็ควบคุมตัวได้แล้วแล้วก็จะนำตัวมาที่สภ.โพธารามซึ่งตอนนี้เราก็ยังรออยู่ที่นี่เพื่อที่จะรอดูรอฟังคำสารภาพของเขาว่าเขาจะรับสารภาพอะไรยังไงต่อนะคะ ตำรวจได้สอบถามพี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงก็รับสารภาพ บอกว่าเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจ เรื่องราวทั้งหมดเขาก็เล่าให้ฟังว่าเกิดขึ้นวันที่สิบห้ามิถุนา เด็กสองขวบเนี่ย ลูกสาวของคุณแม่เมื่อกี้ที่เราคุยเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาเล่นน้ำแล้วก็พลาดจมน้ำไปเธอช่วยไว้ไม่ทันณตอนนั้นตกใจแล้วก็กลัวมากที่เห็นลูกคนอื่นตายไม่รู้จะทำยังไงก็เลยกลัวความผิดตัดสินใจเอาลูกสาวของเขาเนี่ยไปฝังไว้ข้างบ้านแล้วก็ไม่บอกใครอันนี้คือเป็นคำ สารภาพอ้างว่าแบบนี้นะคะ ฝังเสร็จพอฝังลูกสาวสองขวบเสร็จเนี่ยก็พาลูกสาวอีกคนหนึ่งอายุสี่ขวบ พี่สาวของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยแล้วก็ลูกสาวของตัวเองหนีออกจากบ้านไปเพราะว่ากลัวโดนจับ หนีไปที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะจนกระทั่งตำรวจตามจับกุมได้เมื่อเช้านี้แหละแต่ว่าเธอก็ยังยืนยันนะคะพี่เลี้ยงบอกว่าไม่ได้ตั้งใจทำหลานจริงๆรักแล้วก็เอ็นดูหลานทั้งสองคนเหมือนลูก นี่คือคำกล่าวอ้างของพี่เลี้ยง เมื่อสักครู่นี้ก็ยังคุยคุยได้ไม่หมดเพราะว่าตัวตัวแม่เองก็ต้อง เข้ามาพบกับตำรวจต่อต้องสอบปากคำต่อนะคะตอนนี้ยังสอบปากคำไม่เสร็จเมื่อสักครู่นี้ก็แวะลงมากินข้าวแล้วก็เลยขอขอสัมภาษณ์ก่อนนิดนึง แล้วก็ตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ฝนตกแล้วก็เลยโอเคเดี๋ยวค่อยสัมแม่ใหม่ตอนนี้เราก็ยังรอรออยู่ที่สภ.โพธารามอยู่นะคะรอดูว่าทางผู้ต้องหาเนี่ยจะมาถึงประมาณกี่โมงเพราะว่า ได้รับรายงานเบื้องต้นเนี่ยจากทางพี่ๆตำรวจบอกว่า ทางตำรวจสภ.โพธารามเนี่ยก็ได้ส่งรถตำรวจเนี่ยไปรับผู้ต้องหาไปรับพี่เลี้ยงเนี่ยอยู่ที่เพชรบูรณ์แล้ว ยังไม่รู้ว่าจะมาถึงที่นี่เมื่อไหร่ แต่เราก็ยังปักหลักรออยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวรอดูว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ถ้ามาถึงแล้ว หากไลฟ์สดได้เดี๋ยวเราจะไลฟ์สด ให้ดูนะคะโอเคตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตหลบฝนก่อน ขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ